สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ที่สุดของสายเดินทางนะคะ เป็น BMW R หนึ่งพันสองร้อย GS LC ค่ะสำหรับรายละเอียดตัวรถนะคะ คันนี้รายละเอียดเยอะมากค่ะลูกค้า ตัวรถนะคะเป็นรถออกธันวาปี สิบสี่ นะคะ ก็คือออกปลายปี สิบสี่ เลย ในเล่มจด สิบห้า นะคะ เป็นตัว normal ค่ะ เป็นตัวสูง ลูกค้าที่สูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรขึ้นไป ขี่ได้เลยนะคะ ตัวสีค่ะ แอดมินก็ไม่เคยเห็นสีนี้มาก่อนนะคะ ลูกค้ามีชื่อสีว่า Frozen Dark Blue Metallic ค่ะ ถ้าคิดง่ายๆ ก็จะคล้ายๆสี Ocean Blue ในปัจจุบันนะคะ จะเป็นสีน้ำเงินเข้มค่ะ ถังน้ำมันนะคะ จะเป็นสี Metallic ค่ะ ก็คือเป็นสีเงินนะคะ นั่นเอง แล้วก็ปากนกก็จะเป็นคำว่า อาร์ หนึ่งพันสองร้อย LC ก็คือย่อมาจาก Liquid Cooler นั่นเองค่ะลูกค้า นี่นะคะ คันนี้ค่ะ รถเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ออกศูนย์นะคะ ออกศูนย์มาล้านสองไม่รวมของแต่งค่ะ มีใบเสร็จออกศูนย์ให้เลย แล้วก็คันนี้ service ครบทุกระยะค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ คนที่จะออก GS ไม่มีของแต่งแถมให้เลย เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวประกอบนอกด้วยนะคะ เป็นตัว US นะคะ ก็คือผลิตที่อเมริกานะคะ ของแต่งทั้งหมดทุกชิ้นนะคะ เจ้าของต้องซื้อใส่เองทั้งหมดค่ะ ซึ่งของแต่งในสมัยก่อนไม่มีของก๊อปปี้นะคะ แท้ทั้งหมดค่ะ แพงมากค่ะลูกค้าของแต่งอย่างแรกเลยนะคะ ก็จะมาพร้อมกับปี๊บสามใบเป็นของ Touratech Zega Pro ทู นะคะ แคชบาร์บนล่างเป็นของ Touratech ค่ะ อกล่างใหญ่ Touratech นะคะลูกค้า ตีนเป็ดก่อนเลยค่ะ ตีนเป็ดคันเบรกเป็นของ Fastway นะคะ กาดเฟรมสามทางเป็นของ Wunderlich ค่ะ เสริมบังโคลนนะคะ หน้าแล้วก็หลังนะคะ เป็นของ Wunderlich ค่ะ แล้วก็กาดเครื่องด้านบนนะคะ นี่ค่ะลูกค้า Wunderlich ค่ะ คันนี้ของแต่งแท้ทุกชิ้นนะคะ นี่ค่ะ ไฟสปอตไลท์เป็นของศูนย์นะคะลูกค้า กาดหม้อน้ำเป็นของ Touratech นะคะ กาดไฟหน้าก็ Touratech เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็กาดไฟเลี้ยวหน้าเป็นของ Wunderlich นะคะ แล้วก็ที่บังลมเป็นของ Wunderlich ค่ะ จะเป็นสีชานะคะ ชิวหน้าเป็นชิวหน้า Smoke ของ Givi ค่ะลูกค้านี้ค่ะ โลโก้ Givi อยู่ตรงด้านนี้นะคะ คันนี้ใส่แตรมา สอง ลูกค่ะ แต่เป็นแตรเปียนะคะ สอง ลูกค่ะลูกค้าให้ดูสภาพรถนะคะ รถเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ออกศูนย์ค่ะ ดูคอท่อค่ะลูกค้า เงาวับมากๆ บอกได้เลยว่าก้มไปดูข้างใต้ไม่มีรอยถูเลยนะคะ คันนี้เจ้าของเขาดูแลดีมากจริงๆค่ะ เจ้าของมือเดียวรถไม่มีช้ำเลยนะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ ยังไม่หมดง่ายๆนะคะ กระจกค่ะ นิยมที่สุดนะคะ เป็นของ Touratech ค่ะ แล้วก็เยื้องกระจกนะคะ จุดนี้นะคะ ลูกค้าเป็นของ Wunderlich ค่ะ แล้วก็กาดแฮนด์นะคะ เสริมกาดแฮนด์เป็นของ Givi ค่ะ นี่ค่ะ โลโก้ Givi นะคะ นี่นะคะ ทุกจุดค่ะ ไปกันต่อเลยค่ะ กาดเซ็นเซอร์ขาตั้งเป็นของ Wunderlich นะคะ ตีนเป็ด Touratech ค่ะ แล้วก็กาดเพลาเป็นของ LeverGuard นะคะ อยู่ตรงด้านนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้จับยกเวลาขึ้นขาตั้งคู่คนเดียวนะคะ สีสวยมากนะคะลูกค้า แล้วก็ตัวต่อแฮนด์ค่ะนี่นะคะ เป็นของ Touratech ค่ะ แล้วก็ที่จับโทรศัพท์ค่ะ พิเศษมากๆเลย เป็นที่จับโทรศัพท์ที่ fast charge ก็คือชาร์จในตัวนี้ค่ะ เวลาที่เราเปิดปุ๊บใช่ไหมคะ โทรศัพท์เราจะชาร์จได้เลยนี่ค่ะลูกค้า โดยที่เราไม่ต้องเสียบสายเลย เป็นแบบ fast charge ค่ะ เทพจริงๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์เพียง สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้น เดี๋ยวแอดมินสตาร์ทเครื่องเลยดีกว่าอ๋อแล้วก็มีตรงนี้ด้วยค่ะ เป็นครอบเรือนไมล์ของ Wunderlich นะคะลูกค้า ตัวนี้ก็คือเป็นตัวออปชันแรก เป็นตัวจอเข็มกุญแจเลยนะคะ เป็นตัวออปชันแรกของ จี เอส โฉมนี้เลยค่ะ เครื่องแน่นมากค่ะลูกค้าด้วยรถที่เป็นรถเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ออกศูนย์เลยนะคะ อย่างที่แอดมินบอกคันนี้ได้สภาพจริงๆ แล้วก็ของแต่งที่แบบจุกๆ และของแต่งที่แท้หมดเลยนะคะ ลูกค้า ให้ดูใกล้ๆอีกครั้งค่ะ แข้งคงแข้งเครื่องสวยมากนะคะ คอท่อสวยมากค่ะลูกค้า คันนี้เจ้าของดูแลดีมากจริงๆค่ะ แล้วก็ ราคานะคะ ตัวนี้ตอนที่ออกมานี่ล้านสองไม่รวมแต่งค่ะ แต่งแบบนี้โหขี้หมูขี้หมาต้องมีเกือบสองแสนค่ะลูกค้าสำหรับราคาค่าตัวของน้องนะคะ ที่ทางร้านเราจะเปิดขายนะคะ แล้วก็ตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างค่ะ ลูกค้าที่สนใจ BMW R หนึ่งพันสองร้อย จี เอส แอล ซี รถปี สองพันสิบสี่ คันนี้สามารถโทรหรือว่าทัก ไลน์ Official หาแอดมินได้เลยนะคะ เรื่อง จี เอส จี เอส เอ ไว้ใจเราค่ะ เพราะว่าเราทั้งขี่เองแล้วก็ขายเองมานานมากๆค่ะลูกค้าสำหรับวันนี้แอดมินลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ